จังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้นะครับนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพลับตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ก็มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทุกหมู่เหล่าผู้นำท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็ประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีทำพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นจุดธูปเทียนบูชาลงในเครื่องบวงสรวง แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงพร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีปักธูปลงบนเครื่องบวงสรวงพราหมณ์อ่านองค์การบวงสรวงเพื่อบูชาเทวดาเทพารักษ์ผู้ดูแลรักษาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีอ่านคาถาพลีกรรมตักน้ำและประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพลับใส่ขันสาคร จากนั้นเชิญขันสาครขึ้นขบวนไปเก็บไว้ที่พระอุโบสถวัดพลับเพื่อรอประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมเลิกเวลา 17:09 น.และประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคมเวลา 12 นาฬิกานะครับซึ่งจังหวัดจันทบุรีก็นำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับจำนวน 3 แหล่งด้วยกันก็คือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วตำบลพลแหวนอำเภอท่าใหม่ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทานารายตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี แล้วก็แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพลับตำบลบางขจาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วตำบลพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่นายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นประชาชนร่วมประกอบพิธีนะครับส่วนที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทานนารายนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำข้าราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนมาร่วมพิธี นะครับ